โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Leo Top Gamer ครับ คลิปนี้เราก็อยู่ใน Garena Free Fire อีกเช่นเคยครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่มีเพิ่งจะสร้างรหัสใหม่นะครับ แต่ว่าอยากมีสกินปืนเทพๆนะครับ ผมแนะนำนะครับในคลิปนี้นะครับ ก็คือรหัสนี้นะครับ ผมทำขายเองนะครับ ในราคาตอนแรกขาย 50 ครับ ลดเหลือเพียงแค่ 30 บาทเท่านั้นนะครับ ก็มันยังขายไม่ได้สักทีนะครับ ก็ ลดไปเถอะนะครับ แต่นะครับ ถ้าคลิปนี้นะครับ ทำคลิปนี้นะครับถึง 100 วิวนะครับ แล้วก็มีผู้ถูกใจถึง 10 คน 10 ไลค์นะครับ เอาง่ายๆนะครับ มีคนดู 100 คน แล้วก็มีคนถูกใจ 10 คน รหัสนั้นผมจะแจกนะครับ ทำด้วยนะครับ ถ้าอยากได้เนาะ สุ่มแจกเลยนะครับ งั้นเข้าเรื่องกันเลยแล้วกันนะครับ เรามาอยู่ในหน้าเติมโค้ด เราจะต้องมาแจกโค้ดนะครับ โค้ดก็คือโค้ดนี้ ว่าอยู่ทำไมช่องมันแปลกๆ มันไม่ได้แจกโค้ดนี่เองนะครับ โค้ดนี้นะครับ อาทิตย์หน้า เดี๋ยวหาอะไรสนุกๆมาแจกหน่อยเนาะ อ่ะนะครับ พูดไปเรื่อยเปื่อยนะครับ นี่ก็คือโค้ดนะครับ ใช้งานรหัสนะครับ ตกลง นี่คือโค้ด Creator Gun Box นะครับ ขออภัยกับเสียงรบกวนด้วยนะครับ อัดคลิปนอกบ้านเลย นี่ครับ กล่องนี้เนาะ อ่ะ เกลือนะครับ แล้วเอา อันนี้อะไรวะ งั้นคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับ สำหรับใครที่อยากได้รหัสฟรีๆก็อย่าลืมทำตามกติกาด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปละ บ๊ายบาย